โอ้น่ากินมากเลย สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจวุ้นเนาะวันนี้เจวุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำปลาร้าทรงเครื่องค่ะ สูตรทำขายหน้าร้านเจวุ้นเนาะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจวุ้นมา วันนี้เจวุ้นจะพามาทำปลาร้าทรงเครื่องเนาะ เจวุ้นจะใช้นี่นะคะปลาร้าเราซื้อปลากระดีมานะ แล้วก็ต้มแล้วก็กรองน้ำออกค่ะ ให้ให้เหลือแต่น้ำนะ เอาก้างออกเนาะเอาตะแกรงอะ กรองต้มเวลาเราต้มเนี่ยเอาให้เหลือแต่ก้างเลยนะแล้วค่อยเอามากรองเนาะก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ปลาร้าหนึ่งกิโล อันนี้ที่เจวุ้นเนี่ยนะนี่ปลาดุกค่ะปลาดุกนี่สองกิโลนะที่เจวุ้นทำหัวกะทิหางกะทินี่หนึ่งโลค่ะ แยกหัวหางมาแบบนี้นะเครื่องเคียงเขาก็จะมีนี่ค่ะ หอม หอมแดงเนาะผ่าผ่าอันไหนใหญ่ก็ผ่านะ อันนี้พริกค่ะพริกที่พริกแดงพริกเขียวพริกขี้หนูค่ะแดงเขียวนะพริกชี้ฟ้าพริกอ่อน รวมๆกันค่ะหลายๆพริกนะรสจัดๆเลย แล้วก็จะมีนี่ค่ะหน่อไม้ หน่อไม้นี่เราซื้อมาแบบนี้แล้วก็มาลวกอีกทีนะคะมะเขือ มะเขือถั่วฝักยาวแช่น้ำเกลือไว้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้กระชายค่ะ แล้วก็เราจะมีเนื้อปลาโขกด้วยนะนี่ เจ๊วุ้นซื้อมาเอ่อสองตัว อันนี้ต้มต้มแล้วก็แกะเหลือแต่เนื้ออย่างนี้ค่ะ เราจะโขกใส่ไปด้วยนะ เพื่อให้มันมีน้ำข้นๆค่ะ อ่ะไปเครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้ค่ะ น้ำปลากับ ชูรสผงนัวเหมือนเดิมเนาะใครไม่ทานไม่ใส่นะ น้ำปลาเนี่ยเจ๊วุ้นจะใส่ถ้ามันไม่เค็ม แต่ถ้าเค็มแล้วก็จะไม่ใส่นะ เราจะชิมก่อนค่ะ เพราะว่ารสชาติของปลาร้าถ้ามันนัวแล้วก็คือไม่ใส่ เพราะเราใส่ผักต่างๆ แล้วรสชาติมันก็อาจจะพอดีกันเนาะเอาหางกะทิหัวกะทิใส่เลยนะ ใส่ก่อนนะ ก่อนที่จะจุดไฟนะ ถ้าเราจะจุดไฟก่อนมันจะปึ้งเป็นกะละมังเนาะ ใส่รวมกันเลยนะคะ อันนี้ใส่รวมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะช้อนนะ ให้หัวกะทิเขาลอยขึ้นมาก่อน แล้วก็จะช้อนหัวกะทิเอาไว้เนาะ อันนี้นะคะเราก็ช้อนหัวไว้นะ ถ้วยหนึ่งค่ะ หัวที่ลอยขึ้นมาแบบนี้นะ ก่อนที่เราจะเอาปลาร้าไปใส่เนาะช้อนหัวออกเลย ช้อนไว้แบบนี้เลยนะคะ ใส่ถ้วยไว้เนาะ เดี๋ยวเวลาสุกแล้วเราจะเอาหัวกะทินี่แหละใส่ลงไป เขาจะได้สวยๆเนาะ อันนี้เป็นปลาร้าทรงเครื่องนะคะ จะใส่เนื้อปลาดุกลงไปด้วย พอกะทิเราเริ่มเดือดเราก็ใส่นะปลาร้าที่เรากรองไว้ค่ะ ใส่รวมกันไปเลยนะ ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะเนื้อปลาที่เราแกะไว้เจ๊วุ้นจะไปตำนะ ตำอันนี้ค่ะเราตำได้แบบนี้เราใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ เพื่อความเข้มข้นเนาะเดี๋ยวแล้วก็ คนไม่ต้องคนเยอะนะคนไม่พอเนื้อมัน แตกออก ปลาดุก เราเอาใส่เลยนะคะจับใส่เลยนะ ค่อยๆหย่อนไปเลยนะคะพอเราใส่ปลาแล้วเราจะไม่คนแล้วนะคะปล่อยเขาเลยเนาะ
ปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้น้ำเดือดสักหน่อยแล้วก็จะเอาใส่พร้อมกันเลยนะคะเพราะว่าปลาดุกเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุกง่ายแล้วก็ง่ายเลยนะคะปลาดุกเราเนี่ยต้องเอาไปล้างเกลือก่อนนะเพื่อจะไม่ให้เขาเละง่ายค่ะล้างเกลือแล้วล้างขาวเรียบร้อยนะก็ใส่
ล้างคาว ล้างคาวเขาด้วยแล้วก็ เขาจะได้ไม่เละง่าย พอเราใส่ปลาดุกได้แบบนี้แล้ว เราเตรียมผักมาใส่เลยค่ะพอเราใส่เนื้อปลาแล้วใส่ตามด้วยกระชายค่ะ กระชายนี่นะใส่ลงไป กระชายแล้วเราก็จะตามด้วยหน่อไม้นะคะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปไม่ต้องคนนะถ้าคนแล้วปลาเดี๋ยวปลาจะเละเนาะ ไม่คนค่ะใส่ไปแบบนี้เลย เราก็ค่อยๆเขี่ยเขาค่ะกดๆเขาเนาะแบบนี้นะพอปลาร้ากับอันนี้เริ่มเดือดเนี่ยน้ำเดือดเราเริ่มใส่ผักเลยเนาะอันนี้ถั่วฝักยาวกับมะเขือค่ะเราใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย ใส่เพื่อให้เขาสุกพร้อมๆกันกับปลานะเพราะว่าปลาดุกเนี่ยสุกง่ายมากนะคะไม่เหมือนพวกเนื้อหมูเนื้อไก่นะไม่ต้องเคี่ยวเลยค่ะต้องพอเรานั่นเราต้องรีบใส่เสร็จแล้วเราจะใส่ความแซ่บลงไปทั้งหมดเลยนะคะในถาดมีหอมแขกพริกแล้วก็นี่ค่ะพริกแดงพริกเขียวนี่ใส่ลงไปเลย พอเริ่มเดือดแล้วเนาะ เราจะไม่รอปลาสุกนะคะถ้ารอปลาสุกเนี่ยมันจะเละ เราต้องใส่ให้ทันนะ เตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าแกงพวกนี้ต้องเอาแบบไวๆเลยนะเพราะว่าเกี่ยวกับปลานะ ช้าไม่ได้ค่ะช้าเละ เตรียมของให้พร้อมเลยถึงจะได้ถึงจะทำได้นะ อันนี้เราก็จะกดๆเขาไว้อย่างนี้ค่ะ เครื่องแกงแน่นมากๆ ถ้าทำเกี่ยวกับพวก ปลาร้าเนาะมันต้องแบบว่าเครื่องแน่นๆอย่างเงี้ย เพื่อความแซ่บนะ อันนี้นะคะเราจะใส่ผงนัวอย่างเดียวนะความเค็มได้แล้วเจวุ้นปรุงเอ่อเจวุ้นชิมแล้วชิมก่อนนะคะปลาร้าแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะบางบ้านอาจจะไม่เค็มนะแต่ที่นี่โอเคแล้วค่ะพอดีเลยผงนัวหนึ่งสองช้อนนะเจวุ้นใส่เพราะว่ากะละมังใหญ่นะกะละมังนี้ใบนี้สี่สิบห้านะคะใบสี่สิบห้านะเราใส่พอดีนะไม่เกินไปนะคะ เพราะว่าผงนัวเนี่ยก็แล้วแต่นะถ้าคนไม่ทานอ่ะส่วนมากเขาก็จะไม่ใส่เลย แต่อันนี้เราก็คำนวณแล้วนะอันนี้มันกะละมังใบใหญ่นะเราก็ต้องใส่เยอะค่ะก็ไม่ได้เยอะมากนะสองช้อนโต๊ะเอง จ้ะเดือดแล้วแบบนี้นะ เจ๊วุ้นจะเอาหัวกะทิที่เราแยกไว้ค่ะคนแบบนี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเราจะราดไปเลย แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่ง ให้พริกอะไรของเราสุกเรียบร้อยก่อนนะ หอมมากเลยตอนนี้หอมกะทิหอมแบบปลาร้านัวมาก <laughs> รสชาติโอเคแล้วเจ๊วุ้นชิมแล้วนะใช้ได้แล้วเนาะ ก็ไม่ได้มีเครื่องปรุงอะไรมากนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปลาร้าทรงเครื่องเนี่ยก็รสชาติปลาร้าก็ได้ความเค็มแล้วเนาะความเค็มความนัวเนี่ยมันก็อยู่ในปลาร้าอยู่แล้วแค่ใส่ผงนัวลงไปถ้าบ้านไหนไม่ทานก็ไม่ใส่นะไม่ว่ากันอันนี้เจ๊วุ้นทำขายใส่ค่ะแล้วก็เออเราก็ชิมนะถ้ามันไม่เค็มเราก็ใส่เป็นน้ำปลาได้นะคะแต่ว่าเจ๊วุ้นเนี่ยชิมแล้วมันความเค็มของมันพอดีเลย ก็คือเราจะไม่ใส่ คือว่ามันพอดีแล้ว มาอยู่ที่กับปลาร้าเราด้วยนะ เสร็จแล้วนะเจ๊วุ้นสุกแล้วเจ๊วุ้นจะยกขึ้นแล้วก็ จะไปตักเหมือนเดิมนะคะสามสิบบาทเนาะนี่ปลาดุกจะเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย อย่าไปคนเขาค่ะปล่อยเขาแบบนี้เลยนะให้ปลาดุกกับผักสุกพร้อมกันอย่างนี้เลยห้ามคนนะคะถ้าคนแล้วปลาดุกจะไปคนละทางเลยนะเละหมดเลยอันนี้สุกพอดีแล้วนะเจ๊วุ้นชิมแล้วความนัวความเค็มได้แล้วเนาะ พริกเดือดๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะนี่ โอเคเดี๋ยวเจ๊วุ้นไปตักให้ดูค่ะสามสิบบาทร้านเจ๊วุ้นตักยังไงหน้าร้านเนาะ อันนี้นะคะเจ๊วุ้นก็เสร็จแล้วนะ ปลาร้าทรงเครื่องเนาะใส่ปลาดุก นี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะเจ๊วุ้นจะตักทั้งหมดใส่ถุงละสามชิ้นนะแล้วก็เครื่องก็ใส่ไปตามที่ว่า ให้มัน balance กันนะคะเราตวงเอาเนาะอันเนี้ยเจ๊วุ้นซื้อมาแบบนี้ไม่มีหัวเลยนะซื้อมาแบบที่ก็หั่นแล้วเนาะ นี่แบบนี้โลละหกสิบสองบาทค่ะ ที่ตลาดไทยนะ ที่อื่นไม่รู้ <laughs> ตลาดไทยโลละหกสิบสองบาทเจ๊วุ้นซื้อมาสองกิโลค่ะเมื่อวานซื้อมาทั้งหมดสามถุงใช้ไปแล้วสองถุงเนาะ เอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กผสมกันนะคะสามชิ้นเนาะเจ๊วุ้นจะตัก สามสิบบาท ตักเครื่องใส่ลงไปค่ะ มะเขือพริกอะไรเนี่ยใส่ลงไปด้วยกันเนาะจะได้น่ากิน หน่อไม้นะตักใส่ไปด้วยค่ะประมาณนี้นะสามสิบบาท เจ๊วุ้นจะขายถุงละสามสิบแต่ถ้าเพื่อนๆเขาจะกินมะเขือแตงกวาอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อเอาค่ะเพราะว่าเจ๊วุ้นก่อขายถุงละสิบบาทเนาะ เจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะเสร็จแล้วเนาะปลาร้าทรงเครื่อง เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว โอ้น่ากินมากเลย